สวัสดีค่ะ พบกับเราช่องพังสำราญนะคะ ก็วันนี้ลองชุดให้พี่ลานนะคะ ยืนให้ถ่ายรูปนิ่งเลยค่ะ ดูดูว่าเป็นยังไงคะชุด พอใช้ได้ไหม ทำแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะคะ ทำแบบลูกทุ่งค่ะ ไม่ได้อะไรมาก ผ่านไหมผ่านไหม ขาสี่ขานะคะ วันนี้เราจะไปแดนเซอร์กันที่ไหนคะ
ของผม
คลองถมไหนคะ น้องบัวแดงบอกค่ะ สวยมาก สวยมาก เห็นตาปิ๊บๆเลยนะคะ
ขี่รถมาโอ้
ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ด้วยค่ะ ช่องพังสำราญนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ